สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องการติดต่อกับทางร้านนะครับ ID Line เก่า ID Line ใหม่ ติดต่อได้แล้วนะครับ คุณกรุณาพิมพ์มาได้เลยนะครับ ของใหม่ของเก่าติดต่อทางร้านได้แล้วนะครับ ID Line ก็อันเก่าก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ เป็นเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดีกว่านะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับไลน์เก่านะฮะเราติดต่อได้ 2 ระบบเลยนะครับของ ID Line และต้องเป็นเบอร์ไม่ต้องโทรมานะครับ เบอร์โทรไม่ได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อไม่ได้นะครับ เป็นเบอร์ของ ID Line เท่านั้นนะครับ กรุณานะครับทุกท่านนะครับ ดูคลิปนะครับ และดูนะครับ ฟังผมอธิบายด้วยนะครับ ไม่ต้องโทรมานะครับ เป็นเบอร์ ID Line เท่านั้นนะครับสองระบบเลยนะครับ เป็นเบอร์แล้วก็ ID Line นะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ได้ 2 อย่างเลยนะครับ ของใหม่ของเก่าใช้ได้แล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ผมจะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ เห็นไหมครับ สวยและงดงามนะครับสวยและงดงามนะครับผมเป็นต้องการมากเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมให้ราคาสูงจริง ๆนะครับ ทุกท่านกรุณาถ่ายรูปนะครับ ให้ชัดๆ ด้านหน้าด้านหลังแล้วส่งมาประเมินราคาก่อนนะครับ บางคนนะครับโอ้โหดูคลิปยังไม่จบเลยนะครับ ส่งรูปอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่ตรงกับทางร้านรับซื้อ ไม่ตรงกับทางร้านประกาศรับซื้อเลยนะครับ ทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหน ทุกท่านกรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ผมขอร้องนะครับ อย่างเดียวนะครับ ทุกท่านนะครับ คุณดูคลิปจบแล้ว คุณก็ไปนำมาขายทางร้านได้เลยนะครับ ไปหาและนำมาขายทางร้านได้เลยนะครับ หาเสร็จแล้วนะครับ คุณก็มาขายทางร้าน ทางร้านก็จ่ายเงินเลยนะครับ จะไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ และไม่ต้องเสียเวลานะครับ ถ้าคุณดูคลิปจบแล้ว มีเหมือนผมแล้ว มีเหมือนกับทางร้านแล้ว ทางร้านก็จ่ายเงินยินดีรับซื้อนะครับ รับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ ผมพูดย้ำทุกคลิปนะครับ ผมรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ เข้า ID Line เก่า ID Line ใหม่ เข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางร้าน ติดต่อได้ทุกระบบเลยนะครับแต่ห้ามโทรมานะครับโทรมาไม่ติดนะครับเป็น ID Line เท่านั้นนะครับเป็น ID Line เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับเป็น ID Line เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องโทรมาให้เสียเวลานะครับเพราะว่าระบบ ทางร้านยังไม่มีเบอร์เดี๋ยวทางร้านติดต่อทางร้านเข้ามาที่ไลน์ก่อนนะครับเข้ามาที่ไลน์อันดับแรกเลยแล้วเดี๋ยวทางร้านจะบอกนะเบอร์โทรศัพท์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะครับและติดต่อกันนะครับ โดยตรงเลยนะครับเข้ามาที่ไลน์ก่อนนะครับ ประเทศไทยนะครับพศนะครับ2500นะครับ34นะครับเห็นไหมครับเหรียญ50 สตางค์นะครับเหรียญนี้นะครับ50 สตางค์พศนี้นะครับผมเป็นต้องการมากเลยนะครับลูกค้าท่านใดมีแบบ สวยๆนะครับแบบไม่มีสนิมเลยนะครับและไม่มี พูดง่ายๆเลยไม่มีแบบ คราบดำคราบเหลืองแบบคราบแบบสนิมขึ้นเขอะอะไรอันนั้นผมไม่รับนะครับ คราบดำเขอะไม่รับนะครับ ขอให้สวยๆแบบนี้นะครับผ่านการใช้งานผมรับซื้อสูงสุดเลยนะครับ200 บาทนะครับเหรียญละ200หาด่วนเลยนะครับ สูงสุดเลยนะครับผ่านการใช้เนี่ยแบบนี้นะครับนี่ผ่านการใช้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผ่านการใช้นะครับผมให้เลยนะครับ200 บาท นะครับ200 บาทไม่ผ่านการใช้ผมรับซื้อเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่มีรอยไม่มีรอยชำรุดไม่มี ส่งรูปภาพมานะครับขอให้ถ่ายรูปให้ชัดๆเนี่ยไม่มีรอยคอย รอยดำคราบดำๆเห็นไหมครับทุกท่าน อันนี้ผ่านการใช้มาเห็นไหมครับ ทางร้านตรวจสอบได้นะครับทางร้านเห็นมีคราบดำๆเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือผ่านการใช้มาแล้วดูขอบนะครับขอบฟันเฟืองเห็นไหมครับ นะ อันนี้คือผ่านการใช้มาแล้วนะครับเนี่ยขอบเห็นไหมครับมีรอยเห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหม เนี่ย แบบนี้ แต่สภาพ คือแบบนี้ยังโอเคนะครับยัง ดูรู้เรื่องนะครับเนี่ยดูทุกอย่างนะครับเห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนและสวยและงดงามเห็นไหมครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันยังคือแบบชัดเจนน่ะขอให้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับเนี่ยแบบนี้รับเงินไปเลยเนี่ย นะครับรับเงินไปเลยครับสูงสุด200 บาทนะครับผ่านการใช้งานนะครับผมรับสูงสุดเลยนะครับใครรีบหามาเลยครับรับไม่อั้นนะครับรับซื้อไม่อั้นทางร้านรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับพศนี้เท่านั้นนะครับดูแค่พศนะครับ2534นะครับพศ 2534 200 บาทผ่านการใช้แต่ ต้องสวยๆนะครับเน้นย้ำนะครับสภาพสวยๆนะครับแบบชำรุดแบบไม่เห็นตัวเลขไม่เห็นตัวหนังสือนะครับไม่รับซื้อนะครับเน้นย้ำเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมจะบอกทุกท่านเลยนะครับสังเกตแค่ตรงไหนครับนี่ครับสังเกตแค่เหรียญนี้นะครับพศนี้เองครับพศนะครับ2534เหรียญ50สตางค์นะครับเหรียญ50สตางค์ทุกท่านเคยเห็นทุกท่านมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการผลิตก็เยอะเหมือนกันนะครับพศ2534เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับถ้าท่าน มีแบบนี้ถ้าท่านอยากขาย นะครับติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับแต่ขอให้สวยๆนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยแบบเนี่ยคราบดำๆไม่มีรอยคราบ เหลืองไม่มีรอยคราบทุกนะไม่มีรอยชำรุดคือไม่ผ่านการใช้อ่ะผมรับซื้อสูงสุดเลยนะครับ500 บาท จ่ายจริงซื้อจริงครับรับซื้อไม่อั้น ทุกท่านกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับเนี่ยทางร้านรับซื้อแบบไหน นะครับ ทุกท่านบางคนนะครับดูคลิปไม่จบแล้วก็โจมตีทางร้านนะครับผมขอเลยครับ ขอร้องเลยทุกท่านนะครับถ้าไม่อยาก พูดง่ายเลยนะครับ ให้เข้าใจทางร้านและคุณจะได้ นะครับแล้วคุณก็จะได้ ไม่เสียความรู้สึกผมก็ไม่มีทางร้านก็ไม่เสียความรู้สึกต่างคนต่างก็โอ้ happy ไปเพราะว่าตรงกันนะครับ นะตรงกันแล้วก็รับซื้อแล้วก็โอเค นะครับทางร้านก็ จะติดต่อกลับไปว่ารับซื้อเท่านั้นเท่านี้คุยกันได้นะครับตรวจสอบได้เลยนะครับส่งมาประเมินราคาก่อนนะครับส่งรูปกรุณาเลยนะครับทุกท่านนะครับย้ำนะครับลายเก่าติดต่อได้แล้วนะครับลายใหม่ก็ติดต่อได้แล้วนะครับเข้ามาได้เลยครับ นะครับสองระบบได้เลยนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับเย้นย้ำนะครับว่าให้ทุกท่านนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดๆด้านหน้าด้านหลังนะครับส่งรูปมาประเมินขอชัดๆนะครับ ทีมงานจะตอบกลับไปในภายหลังนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับพศนี้เท่านั้นนะครับดูแค่พศนะครับ2534เท่านั้นนะครับ ผ่านการใช้งาน200 บาท ผ่านการใช้นะครับ200 บาท ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ500 บาทนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ